ทั้งฉายาถังหูลู่ลักยิ้มแห่งสยาม จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือมักเน่แห่งวง BUS ค่ะ น้องภีมวสุ น้องภีมวสุนะคะ เป็นหนุ่มใต้ที่จริงใจค่ะ มีทั้งความสามารถทั้งลายการเต้นนะคะ รวมถึงการร้องเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ วันนี้นะคะ หมอไอก็จะมาพูดถึงใบหน้าของน้องภีมวสุกัน มาที่รูปหน้าก่อนนะคะ น้องภีมเนี่ยจะเป็นคนที่มีโหนกแก้มนะคะ มีแนวสันกรามชัด โดยตำแหน่งสันกรามหรือว่า jawline เนี่ยจะเป็นเส้นที่สวยมากๆค่ะ ดวงตาค่ะก็จะมีชั้นตาชัด ตาลึกค่ะ สังเกตว่าจะมี dolly eye ด้วย ทรงจมูกจะมีลักษณะโด่งนะคะ ก็จะมีกระดูก hump อยู่ค่ะ ทรงปากนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นทรงที่ชัดมากค่ะ แต่ว่าจะมีความตะมุตะมิ ปากล่างก็จะมี volume เล็กน้อย ที่โดดเด่นมากๆก็คือลักยิ้มของน้องค่ะ เวลายิ้มทีนะคะ น้องก็คือดูน่ารักมากๆเลยค่ะ นอกจากทั้งหล่อทั้งมีความสามารถ ก็ยังเป็นแฟชั่นไอคอนของวัยรุ่นยุคใหม่ๆด้วยค่ะ จบไปแล้วกับการพูดถึงน้องภีมวสุค่ะ คลิปหน้าอยากให้พี่หมอไอซ์พูดถึงใคร ยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอไอซ์ด้วยนะคะ